ทำมาแล้วมันรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจ เรากล้าที่จะออกไปเจอผู้คนมากขึ้น กล้าพูดกับคนที่ไม่รู้จักมากขึ้น แล้วก็แบบ
อือฮึ
มีเพื่อนแบบมีเพื่อนเยอะขึ้น ความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ก่อนเสริมจมูกกับตอนเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหม
iNoble Clinic and Kowit Clinic, the professional of facial design and cosmetic surgery.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอโกวิท และนี่คือ The Review สวัสดีครับสวัสดีครับน้องหนูน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจของทั้งโกวิทคลินิกและ iNoble Clinic เลยนะครับ คนไข้ของหมอคนนี้เนี่ย เธอเนี่ยอยากจะต่อยอดเรื่องงานนะครับ อยากที่จะไปขายของออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไลฟ์สด นี่เธอมีความไม่มั่นใจในหน้าตาตัวเอง และไม่กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาอยู่ในสื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเธอก็คิดว่าการผ่าตัดเสริมจมูกนี่แหละจะทำให้เธอสวยขึ้นได้ และสุดท้ายแล้ว เธอก็ตัดสินใจไม่ผิด ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดนะโอเค
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดที่ตัดสินใจผ่าตัดเสริมจมูก รู้ไหมครับว่าทำไมการผ่าตัดเสริมจมูกเนี่ยถึงทำให้คนเนี่ยสวยขึ้นได้มากๆ เพราะปกติเนี่ยการทำความงามบริเวณใบหน้านะผลลัพธ์ที่ได้มันได้อยู่สามอย่าง หนึ่งคือทำแล้วดูเด็กดูสาวขึ้น กับขั้นที่สองทำแล้วได้ผลลัพธ์สองอย่าง คือทำแล้วดูเด็กดูสาวบวกกับดูมีเสน่ห์มากขึ้น กับขั้นที่สามทำแล้วดูเด็กดูสาวบวกกับดูมีเสน่ห์มากขึ้น และบวกกับสวยขึ้นได้มากจริง เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะทำแล้วมันได้ผลลัพธ์ถึงสามอย่างคือสวยขึ้นได้มากจริง การผ่าตัดเสริมจมูกเนี่ยถึงแม้เราจะมีปัญหา หรือคิดว่าจมูกไม่ได้มีปัญหา แต่ท่านทราบหรือไม่ครับว่าการผ่าตัดเสริมจมูกเนี่ยทำให้เราดูสวยขึ้นได้มากจริงๆ และไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว ดูเด็กดูสาวด้วย และบวกกับมีเสน่ห์มากขึ้น ตอนนั้นคิดแบบนี้ไหมหรือว่าแค่คิดว่าก็ทำจมูกแหละมันก็คงสวยขึ้น
ก็คิดว่าจะต้องดีขึ้น
อ่าคิดคิดแค่ว่ามันจะต้องดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอทำไปแล้วจริงๆเนี่ย มันดีกว่าที่เราคาดไหม
ดีกว่าที่เราคาดค่ะ
มันดีกว่าที่คาดยังไงอะน้องหนูน้อย
คือทำมาแล้วใช่ไหม มันรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจ เรากล้าที่จะแบบออกไปแบบเจอผู้คนมากขึ้นอะไรเงี้ยกล้าพูดกับคนที่ไม่รู้จักมากขึ้น
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบ
อือฮึ
มีเพื่อนแบบมีเพื่อนเยอะขึ้น
มีเพื่อนมากขึ้น มีคนเข้ามาคุยด้วยมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ความมั่นใจก็มากขึ้น
ความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
เวลาเอาตัวเข้าไปในสังคม ก่อนทำก่อนเสริมจมูกกับตอนเนี้ย
รู้สึกว่า
ความรู้สึกแววตาคนที่มองเราเข้ามาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหม
ก็เปลี่ยนนะคะ จากที่เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เป็นจุดเด่น พอเราทำมาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้คนรู้สึกแบบเริ่มมองมากขึ้นอะไรเงี้ย มองมาที่เรามากขึ้น
อืม ผู้หญิงส่วนใหญ่ถามว่าไง
ผู้หญิงก็ถามเกี่ยวว่า เออเราไปทำอะไรมาอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
ไปทำอะไรมา ทำไมอ่าดูหน้าตาแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย สวยขึ้นเยอะเลยนะอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วผู้ชายล่ะ
ผู้ชายก็
ไม่ได้ถามแบบนั้นเนี่ยมาคนละแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคแสดงว่าการที่แค่เราดูสวยขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันชีวิตมันเปลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะหนูว่ามันเปลี่ยนค่ะ
ให้ย้อนเวลากลับไป ให้ตัดสินใจใหม่ว่า จะเสริมไหม
ก็ เสริมก็ควรจะเสริมตั้งนานแล้ว
<laughs> แล้วก็เห็นหนูน้อยบอกว่าจะไปทำเกี่ยวกับเรื่อง ขาย
ขายของออนไลน์
ออนไลน์ใช่ไหมเป็นพวกไหนพวกเครื่องสำอางเหรอหรือเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็อยากจะทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางค่ะ
อืมคนมันก็ต้องสวยนะมันต้องดึงดูดนะมันถึงจะขายของได้เนาะ
ใช่ค่ะหน้าหน้าตาต้องดีก่อนแล้วถึงจะออกหน้ากล้องได้ถึงจะมีความมั่นใจที่จะออกกล้องถ้าเราไม่สวยเราก็ไม่มันไม่มั่นใจที่จะออกหน้ากล้องให้ใครมาถ่ายรูปหรือว่าออกวิดีโออะไรเงี้ยก็ไม่ไม่กล้า
อ่า อ่าแสดงว่าตอนนั้นคือไม่กล้าเลย
ไม่กล้าค่ะ
และตอนนี้เป็นไงครับใน Facebook
หนูก็ถ่ายรูปได้เยอะขึ้นเลยค่ะหนูหนูมั่นใจหนูอัพทุกวัน <laughs> ค่ะ
อ่าโอเคตอนผ่าตัดเนี่ยตอนนั้นที่รู้สึกว่าปลายจมูกเนื้อน้อยมากหลักๆเลย
ค่ะเรื่องเนื้อน้อยค่ะ
ใช่เนื้อนี่มันบางปลายจมูกนี่บางเฉียบเลย
ใช่ค่ะ
ก็กังวลเรื่องว่ามันจะทะลุไม่ทะลุใช่ไหม
ค่ะ
สุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
อืมคิดว่าจะต้องแก้ใหม่ไหม ในอนาคต
โอ้ตอนนี้ยังไม่คิดค่ะชอบ <laughs> ชอบชอบค่ะ
ชอบไหม อืม เพราะคอนเซปต์การผ่าตัดเสริมจมูกของหมอคือถ้านี่คือการผ่าตัดเสริมจมูกครั้งแรกมันก็ต้องเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยคือจบท่านผู้ชมลองดูแล้วกันว่า
ค่ะ
สวยขนาดเนี้ยคิดว่าจะทำให้สวยกว่านี้ต้องทำยังไงเหรอเออเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอถึงกล้าบอกว่าถ้านี่คือการผ่าตัดเสริมจมูกครั้งแรกมันก็ต้องเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยนะครับ แล้วตอนผ่าตัดเจ็บไหมครับ
เออไม่รู้สึกเลยตื่นมาก็สวยเลย
ตื่นมาก็สวยเลย
<laughs> ตื่นมาก็สวยเลย
แล้วลองตอนหลังจากตื่นมาเจ็บไหมก็ยังไง
ก็ ตึงๆค่ะไม่เจ็บเลยไม่ได้เจ็บค่ะ
ไม่ได้เจ็บแค่ตึงๆหมอว่าการเจาะหูเจ็บกว่ามั้งสำหรับบางคน
ใช่ค่ะใช่รู้สึกแบบ
ใช่ไหม
ไม่เจ็บ <laughs> ไม่เจ็บอะไรเลย
นะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเรา เราไปเข้าสังคมอะที่ว่าเราบอกเรามีความมั่นใจตอนที่เราไปเข้าสังคมเนี่ย
ค่ะ
เราทำอะไรได้มากขึ้นตอนที่เราไปเข้าสังคมเรากล้าขึ้นเวทีมากขึ้นเหรอหรือยังไงหรือว่าก็แค่มีความสุขมากขึ้นหรือยังไง
ไม่ค่ะเหมือนเวลาเรา เหมือนหนูยังเรียนอยู่ใช่ไหมเวลา present งานอะไรเงี้ย เวลาเราพูดอะเราเหมือนเรา เรามีหน้าตาที่สวยแล้วเวลาเราพูดอะเรามีความมั่นใจที่จะพูดกล้าที่จะ present งานอะไรเงี้ย
สะกดคนดูไหม
สะกด
สะกดเลยเหรอ
ก็กล้ากล้าที่จะแบบมองหน้า กล้าที่จะมองหน้า
กล้าที่จะมองหน้า
อ่าใช่ค่ะ
มองจนเขาหลบไปเราไปเองไหม
<laughs> ค่ะ
อืมก็นั่นแหละครับก็เป็นผลลัพธ์จากการเสริมจมูกนะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดเรื่องการงานแน่นอนอยู่แล้วคนที่สวยขึ้นยังไงมีความมั่นใจมากขึ้นความมั่นใจความดูดีความสวยงามมันดึงดูดผู้คนผู้คนก็จะนำโอกาสมาให้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักโอกาสเหล่านี้เนี่ย มันบางทีมันไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้นะว่าเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านบางทีมันอาจจะมากมายมหาศาลจนเราประเมินค่าไม่ได้ก็ได้ก็ดีใจมากที่น้องน้อยทำไปแล้วก็พอใจในผลลัพธ์นะครับแล้วก็ สามารถมีความสุขในชีวิตได้มากขึ้น สามารถมีความมั่นใจใช้ชีวิตในสังคมได้ดีขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
ให้กับแฟนเพจของหมอทุกคนเลย
ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโกวิทคลินิกและ iNoble Clinic สำหรับวันนี้สวัสดีครับ